นี่ใส่แบบเครื่องแน่นๆเลย คิดดูว่าชามละ ห้าสิบเก้า บาทเนาะบุฟเฟ่ต์นี่เติมกี่รอบก็ได้นะครับ แค่ชามเดียวก็เกินแล้วจริงๆนะ นี่เราไปดูแถมยังมีลูกชิ้นอีกนะ สวัสดีครับ พบกับ Eat Art Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่ที่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ราคา ห้าสิบเก้า บาท นี่อยู่ที่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดนี่เองนี่เลย นะครับ ก็จะเป็นชื่อร้านสถานี ห้าสิบเก้า นะครับ ก็มาถึงนะครับ คนแน่นมากเลยนะครับ ก็เราไปรับบัตรคิวก่อน นี่ของเราได้คิวที่ เก้า นะครับ ก็รอเขาเรียกคิวจะได้มีโต๊ะนะครับ ส่วนอาหารก็สามารถไปหยิบเองได้เลยนะครับ คนละ ห้าสิบเก้า บาท ส่วนน้ำใครจะรับบุฟเฟ่น้ำด้วยก็คนละ ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดไม่เอาบุฟเฟ่น้ำจะเป็นน้ำเปล่าก็คนละ สิบ บาทเนาะน้ำแข็งฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอคิวกันแล้วเดี๋ยวเข้าไปกินกัน โอเค
เมื่อเข้ามาในร้านระหว่างรอคิวนั้นทางร้านก็มีบริการลูกชิ้นและไส้กรอกปิ้งน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้กันให้ด้วยนะครับแถมยังมีกล้วยทอดกรอบๆใครสนใจก็สั่งซื้อได้เช่นกันนะครับเอาละครับเมื่อมาถึงคิวเราก็มาเลือกเส้นกันเลยทางร้านก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่วุ้นเส้นมาม่าให้เลือกด้วยนะครับที่สำคัญทางร้านก็จะลวกสดใหม่ทุกชามใส่กระเทียมเจียวและผักหรือเปล่าก็บอกเขาได้เลยจากนั้นเราก็มาเลือกเครื่องให้จุใจตามที่เราชอบกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสะโพกไก่น่องไก่หรือเนื้อไก่มะระตีนไก่ปลายปีกที่นี่ก็ตุ๋นเปื่อยมากๆบอกเลยว่าห้ามพลาดรวมถึงเลือดและลูกชิ้นก็ใส่กันไปเลยแบบจุกๆที่สำคัญและก็เด็ดก็คือน้ำซุปเพราะเป็นซุปสมุนไพรที่โคตรหอมหัวไชเท้าก็คือดีส่วนผักสดๆเขาก็มีสามารถเลือกเติมกันได้เลยนะครับเครื่องปรุงที่นี่บอกเลยพริกตำสีแดงๆนั้นเด็ดและเผ็ดมากใส่เยอะระวังปากเบิร์นกันนะครับทุกคนและตอนนี้เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่แบบเครื่องแน่นๆพริกจุกๆแบบที่เราต้องการกันแล้วงั้นเราไปกินกันเลย
โอเค ตอนนี้เราก็ไปตักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนที่ถ่ายให้ดูเลยเมื่อกี้เนาะ ก็คือว่าเราเบื้องต้นเราไปเลือกเส้นก่อนนะครับ เขาจะลวกให้สดใหม่ทุกชามร้อนๆเลย จากนั้นเราก็ไปเลือกเครื่องตามที่เราชอบเลยนะครับ จะเอาน่องกี่น่อง จะเอาสะโพก จะเอาเนื้อ จะเอาตีน จะเอาปลายปีกมีหมดนะครับ แล้วแต่เราเลย ที่สำคัญคือตักมาได้เท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าขออย่างเดียวกินให้หมดนะ สงสารเขาว่า ห้าสิบเก้า บาทเองอ่ะ คิดดูดิ ดูชามนี้ดิ ชามนี้ไปซื้อนะ ก็เป็นร้อยแล้วล่ะ เอาจริงไม่มีหรอก ห้าสิบเก้า เนี่ย เนี่ยดูน่อง เนี่ยแถมยังมีสะโพกด้วยนะ นี่ให้ดู ดู ได้สะโพกอีกชิ้นขนาดนี้ โอ้โห นี่มีลูกชิ้น มีปลายปีก มีแบบมะระอะไร คือไม่ต้องบรรยายว่ามันคุ้มแค่ไหนนะ เดี๋ยวชิมก่อน โอ้ น้ำซุปเข้มข้นดีนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนไปตักเราเห็นมันมีเครื่องยาจีนด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระใส่เครื่องยาจีนด้วยนะอร่อยนะนะครับ นี่ ที่สำคัญเนี่ย นอกจากก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เขายังมีให้นี้นะ จริงๆไปเอาตั้งแต่ระหว่างรอเนาะนะครับ คือลูกชิ้นกับไส้กรอกฟรี ก็คืออยู่ในบุฟเฟ่ต์เรียบร้อย เดี๋ยวมาชิมดู น้ำจิ้มอร่อยดีนะ ถือว่ามีอันเนี้ยแถมให้อ่ะ ก็คือยิ่งกว่าคุ้มอีกอ่ะ อร่อย คือคุณภาพจริงๆก็ตามราคาเนาะอย่าไปคาดหวังว่าโอ้โหมันจะเป็นแบบโอ้โหเนื้อล้วนอะไรเงี้ยแต่ว่ารสชาติดี อืม มา โอเคเดี๋ยวไปกินกัน นี่หมดไปแล้วหนึ่งชามมาเอารอบสองบะหมี่ครับ เอาก้อนเดียวครับ นี่นี่คือชามที่สองไปจ้า ชามที่สอง สายสุขภาพเน้นผัก โอเค ตอนนี้ก็คืออิ่มมากเลยนะครับกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ คือ ถ้าบอกไม่คุ้มนี่ก็คือโกหก ก็คือคุ้มสุดๆไม่รู้จะคุ้มยังไงละนะครับก็คือว่า คือวันนี้เราก็กินไปประมาณสองชามเนาะ ก็คือว่าได้กินน่องได้กินแบบ สะโพกได้กินเลือด เนาะปีก ข้อไก่ตีนไก่โหคุ้มมากจริงๆ ของเขาทำดีมากนะครับแล้วก็สะอาดด้วยเนาะ นะครับใครแวะมาแถวนี้เลย สถานีห้าสิบเก้า นะครับเลี่ยงเมืองปากเกร็ดเนาะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่มาลองกันดูรับรองว่าทุกคนจะต้องติดใจแน่นอนนะครับเพราะว่ามันคุ้มจริงๆสำหรับวันนี้ Eat Art Channel ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วถ้ามีร้านไหนเด็ดๆอีกนะครับเราจะไปรีวิวให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
Eat Art Channel.